จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพิรม ที่มีละของขวัญให้มา เป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกคอ พี่ผูกโบให้น้องตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งกลม หลบสายตาคมแล้วไม่จ้องมอง จากงานละวันออกพรรษา ผ่านมาละสีหน้าไม่พอ สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าเลยลืมดอกฟักทองไม่หันละมาเดียวเพียวของ บ่ผูกใจน้องเป็นบ่รักสีดำ เรื่องขมันและสัญญาบอกว่าเรื่องขมันและสัญญาบอกว่าเอาภาษาแล้วสิขอน้องแต่งงานคือสมาสิขอแต่งเป็นเอาบ่สำเนาสำโนดมวนหูฟังแล้วเสียงยังแววนั้นติดหูน้องอยู่เสียงยังแววติดหูน้องอยู่คันพี่บอกให้หูเป็นวันน้องเสียใจฝากไว้เดี๋ยวบอกรักสีดำเลยบ่จำบ่จำเอาใจใส่ ถึงมันไม่ใช่มาเลยไม่เห็นหน้ามันว่าความฝันจะมองหนุ่มไหน ก็ไม่มันหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่พลันสายตาว่าน้องหญิงที่จริงแล้วไม่ใช่ดอกนะ ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำคำมั่นสัญญาตราบชีวานี้ยังจดจำมองดูโบพกพองและเป็นฟองโบสีชมพูแต่โบผูกใจน้องทำไมล่ะเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแน่รักแท้ก็คงไม่จำเพียงครึ่งคอครึ่งทำของสัญญายังหาไม่เจอ มาแล้วนะคะนางรำของเรา คนเคยเกินแล้วเมื่อเอาเวคนเคยเกินแล้วเมื่อเอาเว อกใจได้บาดยังคิดหอดทางสิเป็นละทายอยู่ใจนอนบ่ได้ไทยรักมากินและตะรินตกมองบุกนอนเป็นเบื่อ จากเดือนเลื่อนไปเป็นปี10 ปีก็ไม่มีความหวังอักษรรักปากกาฉันหน้าก็ยังรูปหัวใจปากกลางหัวใจผู้ดูช้ำ ของฝากจากเขาไอเราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไม่รักคนอื่นโบผูกผมผ้าฉันหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้ยิ่งคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน สวัสดีท่านนายกด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญท่านนายกมาร่วมสนุกสนานรำวงกับพวกเราทีมงานนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมสนุกสนานด้วยกันนะคะรอบเหมาเพียงรอบละ1 บาทเท่านั้นนะคะ
มาครับผมเต้นรำวงกันครับพี่น้อง
หมดไปหนึ่งรอบเหมานะคะ
ช่วงนี้รอบเหมาสักหน่อยแล้วกันนะครับผมขอบคุณที่เหมาเข้ามานะฮะ
งานลอยกระทงครับ
ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณร้าน
บ้านท่าชุมครับ
ด้วยนะคะ
บาร์บีคิวนะฮะเหมาเข้ามา50รอบครับร้านน้องต้องตานะครับ100รอบครับขอบคุณครับผม
ผม
ขอบคุณค่ะ
มาครับมวนน้ำกันครับวงดนตรีโฟกามทุ่งเสลี่ยมครับผม
คุณ อภันธ์นะฮะใช่ไหมครับ วาวี เบอร์เกอร์ อันที่ขออภัยนะฮะ
วงดนตรีโฟกามทุ่งเสลี่ยมนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับร้านฟาร์มมีฮักนะครับ 50รอบนะฮะขอบคุณครับ
อาจสีมืดจักหน่อยครับบอมีไฟครับพี่น้อง
ช่วงนี้ ขยับมาสามชาติหน่อยแล้วกันนะครับผมก่อนที่เราจะยกย้ายไปช่วงนี้นะฮะ
มืดตึ้งๆครับ จวดครับพี่น้องมาครับผม
สามชาติช่วงนี้ครับนักร้องของเรานะฮะมาถึงแล้วนะครับ ขึ้นเครื่องมาจากต่างประเทศฮะคนนี้
ขึ้นเครื่องมาจากนอร์เวย์นะคะเพื่อมามอบความสุขให้กับทุกท่านในค่ำคืนนี้โดยเฉพาะนะคะ
เป็นหน้าเป็นตาให้พวกงามฮะคนนี้นะฮะ ยังไม่ทันร้องมาแล้วฮะ
อันนี้รอบเหมาค่ะ
จากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาจะทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณะ แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็บยา นั่นกลบโลกอกอกอยู่กลางนาเส้นแก่พลองจ้าเมื่อเวลาฝนทำ เฮ้เฮ้เฮ้ ลมโชยบินจรนกเขาขึ้นดอนก็เมื่อตอนจะข้ามลมพุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ในลำประโด นกกระยางยางเดินเลี้ยวมองชมข้ามาตัวโค นั่นปูน้ำร้อยนั่นตัวห้อยโคฝั่งลำประโดสาวยังคงลอยคอ เดียวเลืองเรียกร้องและข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นขันไทยนะเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงอภัยสีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจฟองนะ นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมพู พงสุพงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุกบนหลังควายในยามเย็น เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาจะทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณะเขียนเลืองเรียกร้องและข้าวรวงสีทองมองสวยชูช่อ นั่นคันไทยนะเอ๊ะนั่นไทยยงยอเสียงของไผ่สีซอมาเป็นเพลงตะลุง มันมา ใจปองได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมพู พงสุพงสันทั้งวันอยากรุงเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮ่าฮ่าจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาจะคุยเดินเล่นคอขาดกระเด็นไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเฮียเจ๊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  สามชาติจะยุคพวกเราด้วยกันดีครับผม เจ้าช่อชวนชมลันทมเรือจะงามกว่า เจ้าช่อกันระยาการดายายซ่อนกินทองอยู่ในกระถางน้องก็อยากจะทองอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื่อบอก หอมหวนชวนดอกแค่แม่มองชวนดอกเด็ดดอก พี่เป็นคนจนหน้ามนต์หรือจะรักพี่ เจ้าชอบมาลี คนดีแล้วกลัวพี่อกโปรพี่เป็นชาวสวนน้องก็ชวนให้ชมให้พี่ฟันหวานเดียวก็พารักลง ดาวน้อยลอยลมให้รักติดลมจงรักดาบดาว โยกย้ายสายไว้แล้วกันนะ โอ้แม่เอวบางสับรวยสมาชอ วันนุ่มมือบอลวิ่งบอลละออนอนปากหวานเขาเป็นหงเถิดเขาก็เอาเพชรหวานแม่คุณทูลหัวก็จะบัวลืมบา สวยเอ้ยเนื้อนานจะคิดถึงบ้านจริงๆนะ เจ้าช่อชวนชมหน้าดงและชื่นชมแก้มยิ้ม พี่อยากจะชิม รอยยิ้มรอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเกิดจะฟันจะหวานเดียวก็พานละเมอ เพราะรั ยังบำเรอคนเสื้อคนเสือเธอหรือจะมอง
มาครับผมเต้นระวงน้ำกันครับพบกับทุ่งเสลี่ยมนะครับผม
ขอบคุณค่ะตอนนี้รอบเหมาสักหน่อยแล้วกันนะคะในช่วงนี้นะคะขอขอบคุณ
อยู่กันไปยาวๆครับพี่น้อง
รอบเหมาจากคุณแม่เบญจรัตน์อังกาศนะคะเหมามา 20 รอบนะคะขอบคุณรอบเหมาจากคุณสิทธิโชคเหมามา 40 รอบนะคะขอบคุณรอบเหมาจากร้านถังแตกนะคะร้านขนมถังแตกนะคะเหมามา 20 รอบนะคะแล้วก็ขอบคุณรอบเหมาจากร้านดารินเบเกอรี่นะคะเหมามา 50 รอบกับผลงานเพลงทาแป้งรอค่ะจัดให้เลยนะคะในช่วงนี้กับผลงานเพลง
มาครับผมเต้นระวงน้ำกันครับพี่น้องมา
ทาแป้งรอ สวัสดีท่านหน้าเวทีทุกท่านด้วยนะคะ กับผลงานเพลงเก่าๆในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามีนักร้องสาวอีกหนึ่งท่านนะคะที่จะพบกับทุกท่าน เรียกเรียกเรียกกล่อมเพื่อพลายกล่อมใจชาวทุ่ง อาเสียงกริ่งเรียงกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า อาการพูดการจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนและต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า อาน้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังครัวเขาจองกันได้ อาน้องจะเปิดใจละให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ เชิญด้านหน้าเวทีได้นะคะ มาด้านหน้าเวทีเลย ช่วงนี้มาร่วมสนุกมาได้เลยนะคะ เรียกเรียกเรียกกล่อมเพื่อพลายกล่อมใจชาวทุ่ง อาเสียงกริ่งกริ่งกรุงละที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า อาการพูดการจาแล้วก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนและต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลาย ถ้าอยากดูตัวเปิดหลังครัวเขาจองกันได้ น้องจะเปิดใจและให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ ขอบคุณค่ะช่วงนี้พบกับนักร้องสาวอีกหนึ่งท่านนะคะ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันมาครับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ขออนุญาตพาเดิน